ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่ามิวเลยนะครับผม ก็ผมกับพามาเล่นเกมอันแม่ยิงคาบอยเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับเธอเมียว โอเคแล้วครับก็พกทุนมาที่ 20,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็ยังซ้ำอยู่ค่ายเดิมนะครับสำหรับค่ายสเน็ก67นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับก็มีโปรโมชั่นฝาก20รับ100อยู่นะครับก็เป็นโปรโมชั่นสุดฮอตช่วงนี้เลยนะครับอ่ะค่าแนะนำเพื่อน 1% นะครับมา เดี๋ยวผมพาซื้อโบนัสพี่น้องเอาเบ็ดร้อยนี่แหละครับผม 7,500 ไปเลย มา จะเป็นโบนัสหอมหอมหอมบัวเท่านั้นละเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผม ว่าตะไหลอ่ะพี่น้องว่าตะไหลอุ้ยหมวกเนาะเตรียมจัวเลยได้วางหันนี่ เอาปะล่ะปะล่ะเอาปะล่ะฟรีในฟรีปะล่ะฟรีในฟรีปะล่ะ เฮ้ยไหลหมวกปักเข้าไปไหลหมวกเฮ้ยไหลตัวแพงกับบังเข้าไปคูณ64อุ้ยบ่ได้ใส่ ซูเปอร์ ซูเปอร์ไปก่อนครับผม จากไหนก็กำไรแล้วล่ะครับผมไม่เนี่ยมีได้ไปต่อแท้แน่นอน มีได้ไปต่อแท้แน่นอน ไหวเกิดเอาเคเต็มจอพี่เคกับบักก็ไป ไหวกับบักก็ไปไหลบ่น่ะไหลกับบักก็ไปคุณลอยมา โอ้ยคุณลอยบ่ได้ใส่ ซุปเปอร์นะครับ โอ้แต่ว่า260เท่านี่ก็ได้อยู่นะครับ สวย260เท่าหวานเจี๊ยบไปหนึ่งไม้พี่น้องเลย ไปต่อ เกมนี้ก็อีกเกมหนึ่งเลยนะครับผมนับเป็นเกมลูกรักของผมเลยนะครับก็ตัวคูณมันโหดดีอ่ะพี่น้องว่าซื้อซะ ตัวคูณมันโหดนะครับผม นี่ไหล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 อีกไหลอีกไหลอีก เฮ้ยเฮ้ยคุณลอยคุณลอยคุณลอยโอ้ยคุณลอยบ่ได้ใส่งาน วาสนาบ่ฮอดคุณลอย เฮ้ยได้อยู่วางก็ไปเอาตัวแพงแตกครับผม เอามาวางก็ไปเอาคูณ64อุ้ยหมวกเต็มจอไอ้เพิ่งสิครับผม เนี่ยคูณลอยมันบ่หอดเนี่ย ซูเปอร์อีกหนึ่งทีนะครับแตก3ดาวพี่น้องเอ้ย ซูเปอร์3ดาวเนียนๆ ตอนนี้ก็ฟาดไป300เท่าแล้วนะครับแตกหลายก็ไม่ว่างหันนี่อยู่ เอาอย่าบอกนะว่าเบิดแล้ว โอ้ยเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยบ่ไปต่อแล้วครับผม เอา โอ้ยยังวะ เอาได้อยู่นะครับ2ไม้แตก2ไม้พอเลยละกันนะครับอ่ะโอเคนะครับบ่ไปต่อแล้วนะครับสำหรับเกมอันไม่ยิงคาบอยนะครับผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายสเน็ก67นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับค่ายนี้ก็มีโปรโมชั่นฝาก20รับร้อยนะครับผมนะอ่ะไปกันพี่น้องให้ไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะใหญ่ๆกันครับผมป๊ะป๊ะขมุย